เจริญพรเจริญพร
ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปความฝันนะครับขันน้ำมนต์เนาะปู่เนาะ
จำ ขันน้ำมนต์เป็นขันน้ำมนต์ฝันก็
ครับ
ฝันจังไรอยู่นะจักหน่อย
<laughs> เป็นความเป็นนิมิตฝันนะปู่เนาะ
เป็นนิมิตฝัน
ความฝันเนาะเฮ็
เป็น
ครับ
ดจังไดมันฝันเนาะปู่
นิมิตฝัน
ฝันกันได้ทุกคนเนาะปู่เนาะ
ฝันว่าเขาเจ้ามาปลงบะอันละ
อืม
มาปลงบะจังไดมันจะ บะว่า กันเลขถือกัน สิมาหอมแก้มปู่สองเที่ยว่าซั่น
โอ
อืม
อ้าบ่แม่นบอก
มา
้
เลขแล้วบ่
มาอีหลีเด้อบัดนี้ มากอดคอหอมแก้ม
ในฝันนะครับปู่
ในฝันห้วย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 จะมาหอมแก้มจังไดเอาบาไว้เลยไหมว่าซั่น
อืม
ก็เลยปล่อยให้เขาเจ้าหอม
อืม
อืม
ก็ซ้ำนั่นละความฝัน
อืมครับผม
จะตีเป็นตัวใดแล้วครับปู่
จักแล้วจักตีเขาเจ้า
20
อืม
เขาเจ้าอัน บาไว้แต่ย่ำได้แล้วบ่ฮู้จัก ว่ามาปลงบะซั่นเด้
อืม
เดี๋ยวมีแต่เลขน้ำมนต์นั่นล่ะเลขน้ำมนต์มันก็306กับ309เนาะ
ครับ
ตีไป6กับ9ตัวเดียวกัน เอาเลขน้ำมนต์นั่นล่ะ
คือปู่ฝันว่ามีคนมาหอมแก้ม
มัน เนี่ยมาหอมแก้ม
ปู่ขออนุญาตถามนะครับปู่อายุเท่าไหร่ครับผม
หอมแก้มมันก็58 59
ปู่อายุ58ย่าง59เหรอครับ
เนี่ย
อืม
นี่ขันน้ำมนต์ตัวใดล่ะบ่
306 309
306 309 อืม306 309
เพราะว่าเขาเจ้าฝันว่าเขาเจ้ามา บาไว้
ครับ
ฉันเลขถือจะมาหอมแก้มปูสองเทีย
อ้าวบ่แม่นเพิ่นบอกเลขบ่ปู่
จักแล้ว
ขันน้ำมนต์นี่เขามาเฮ็ดหยังปู่สะเดาะเคราะห์บ่
แต่เขาเจ้ามาสะเดาะเคราะห์ตัวนี้ส่วนนั้น ขันน้ำมนต์อัน ขันน้ำมนต์อันหนึ่งมันเป็นขันน้ำมนต์เจิมรถ
อืม
ขันน้ำมนต์เจิมรถมันก็
เขาออกรถใหม่สิบ่ปู่เขามาเจิมรถ
บ่รถเก่า
โอ้ รถมือสอง
รถมือสองแต่ว่าเขาเจ้า มาเจิมเทียนึงแล้วมันออกเลขไปแล้วล่ะ
ครับ
อ๋อ
ถ้าปีกายปีก้อน
อืม
มันออกเลขไปแล้ว
เลขออกทะเบียนเพิ่นบ่ปู่
เพื่อ เอาทะเบียนรถเพิ่น
อ๋อ
บ้านนี่ก็ เขาเจ้า
อ๋อ
เห็นหมู่หมู่ไม้ยางอ้อมรถเขาเจ้าเลยเอามาอีก
โอ้
เพราะว่ารถมือสอง
เอ้าทะเบียนรถเพิ่นตัวใดล่ะปู่
ทะเบียนมันก็5357เนาะ
โอ้ วันเขามาบอกเลขที่ปู่
ทะเบียน ก็จังว่าก็มันก็
เขามาเจิมรอบสองบ่ค่ะ
มาเจิมรอบสองมากันรอบสองมันเถอะ
อืม
งานปู่ก็ว่า ให้มันออกตัวนี้เด้อ ว่าซั่นเลย
ตัวใดล่ะปู่
ผู้ใดล่ะปู่
535357เนาะแต่ว่า
53
เลขทะเบียนรถ
โอ้ทะเบียนรถเพิ่น 5357
แต่ว่าเลขน้ำมนต์มันก็คนละอย่างไปซั่นละ
ครับผม
ขันน้ำมนต์ตัวไหนครับปู่ครับ
ขันน้ำมนต์ก็306 6309นี่ละ
อืมแล้วปู่ว่ามีเหตุการณ์แปลกๆคือแบบไหนครับปู่
เหตุการณ์แปลกๆก็ เมื่อมันออกไปเลยได้หรอ
อืมที่ว่ามีไก่อะไรมาอะไรเนี่ย
โอ้มีไก่มามันตอมอยู่นี่เนาะ
โอ
มั้นเป็นแปลกๆเนาะ
เอ้าไก่ตอมนี่ไก่แบบไรครับปู่ค่อย
ครับ
ไก่มันมาใกล้ใกล้ๆอยู่นี่แต่มันมาหัวขวนเที่ยนึงเหรอเด้
ตอม โอ้
เออ
โอ้มันมาหัวคนแบบไรปู่
มาหัวขวนกึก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 อย่างนี้
โอ้
มันเห็นมันยางเข้ามานี่บ่
เออ
อืม
มันยางเข้ามานี่มันหัวขวนอยู่หั่น
โอ้โอ้ตัว
งวดก่อนก็มาอย่างนี้แหละครับปู่
ยาง มัน
มันแบบนี้บ่ปู่อันกัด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 นั่นบ่
บ่มันหัวก็ก็ก็กะลี
<laughs>
นั่นโอ้ยคันบอกของไก่หัวขวนมันนะ
งวดก่อนก็แบบนี้ไหมครับ
งวดก่อนก็แบบนี้เด้อ
โอ
มันสังเกต้ผิดสังเกตอยู่
โอ
อื้
งวดก่อนมันมาวน
ม
วนวนอยู่คือกัน ก็คิดว่ามันสิเป็นตัวนี้บ่ว่าซั่น
อืมมันมาเตือนติปู่
เอิ้นมาเตียน แต่เก่ามันมาวนน่ะมันแม่นโลดแหม
ครับ
คือจังมันไปวนรถเนี่ยรถแอดมินหั่นแหล้ว
อืม
จะถึง3ตัวพุ่นติบ่แม่นบ่
โอ้
อืม
งวดน่ะ
เออ
ครับ
มันไปตอดพร้อมในงวดน่ะ
ไปตอดครับผม
เออ
มันนี่มันมาวนซื่อๆมันมา
โอ้ยไก่อยู่ดีบ่ธรรมดาตัวสัตว์ปู่
น้อยว่ามันไกลธรรมดาเด้
<laughs>
มันไกลมาวนอันนี้ล่ะมันก็ มันมาวนงวดก่อนมันก็ออก
อืม
30เนาะ
ครับ
530เนาะ
ครับ
งวดนี้มันก็สิบ่มาเลขน้ำมนต์นี่บ่
โอ
มั้นมาวนอยู่แหม
306 309
306 309เนี่ยล่ะ
ยับขึ้นแต้ม 16336
ยับขึ้นแต้ม มันมาวนมันวนเป็นแปลกๆไหมก็ที่ว่า
ครับ
คือจัง แมงวันมาตอมรถนั่นล่ะ
อืม
เต็มฝากระโปรงเลยเป็น ว่ามันรถสิเน่าหรอบ่ว่า
อืม
มันเลขออกมา6226 มันก็เข้าเป๊ะๆเลยนะ
โอ้
อื
ป๊า
โอ้
ม
ดแต่ว่า
2260อ่ะ
แม่น
ว้าว
มันเต็มเบิดเลย
โอ้ไม่วันไปตอมดิปู
แมงวันจับเต็มเบิดเลยแมงวันเขียวน่ะ
โอ้
นึกว่ามัน
กับป้ายทะเบียนนะครับปู่
ป้ายทะเบียนบ่จับฝากระโปรงมัน
โอ
อื้ ม
ฝากระโปรงมันก็ เต็มเบิดไหมทั้งกระจกหน้าไหม
ครับปูละว่ามันรถเหม็นหรือวะติ
โอ้ยรถกูเน่าแบบนี้ <laughs> รถเน่าแล้วอ่ะ
อืม
จนว่าได้ไล่ออก มันล่างของตะล่างใหม่ๆอยู่มันก็ติเน่าไว้เดียว
อืม <laughs> บ่ได้แถมมาบอกเลขบ่ปู
มาบอกเลขมันเป็นนิมิตหมายที่ดีมันก็ทะเบียนรถ
ครับ
มันออกแล้วล่ะ มันออก 62งวดที่แล้ว
เอองวดที่แล้วนะปูเนาะ
อืม
อืม
งวดนี้คือไก่มาตอม
ไก่ งวดนี้ไก่บัด
อืม
ไก่เป็น
ไก่มาหัวเราะ
ไก่มาหัวหล่อพร้อม
อ๋อ
มันหัวเราะอึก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 มันมาตอมมันมาวนอยู่นี่ล่ะ
เออ เออ เออ
มันเฮาก็ย่างหนีมันว่าสิออกคลิปให้มัน
ครับ เออ
กงเลขน้ำมนต์พอดีเนาะ
ครับอืม
เลขน้ำมนต์ก็คือ306หรือว่า 309ใช่ไหมครับปู่
306 306กับ309
อืม
เพราะมันเป็น306นั่นล่ะแต่ว่ามันเป็น6กับ9นี่มันคือสิแม่นตัวเดียวกันก็หักขึ้นหักลงเอา
อืมครับ ถ้ามันตีลังกา
ซุมมัน ฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องก็มีลามแปรเนี่ยเด้อ ลามแปรนะ
<laughs>
ให้ลามแปรเนี่ย
ครับ
306 309นะครับผม
เป็น 306 309
อืมครับ
เป็นแนวทาง
สำหรับ คลิปนี้ก็ เอาลงซ้ำนี่แหละเนาะ
เอาแข็งๆได้เนาะ
เป
เอาแจนๆเลย
ปูเนาะ
็นความฝันกับขันน้ำมนต์ใช่ไหมครับปู่
ความฝันก็ เป็นแนวนั้นล่ะเขาว่าเขามา
ครับ
เขาเจ้ามาปงบะ
ครับ
อืม
เขาเจ้ามาปงบะ
อืม
ปงบะบะแนวใดบะ ว่ามาหอมแก้มปูซั่น
ครับ
อืม
บะแนวใดเป็นจังซั่น
อืม
อืม
เขาเจ้าก็มาปงบะอีหลีมากอดข้อหอมแก้มเลยสองเที่ยโลดโอ้ยผู้ใด
เออ
มาหอมแก้มพระเนาะบัดนี้
โอ้ในฝันบ่ปู
ในฝันบ่แม่นอีหลีดอก
<laughs>
อย่าไป ตีลึกปานนั้น
เออ
เป็นความ
ฝั
เป็นความฝัน
ฝันเนาะ
นมันก็ฝันไปได้
ครับ
ปู่ก็เป็นพระอยู่นี่แหละเขาเจ้ามาปงบะ
อืม
เอาบะอีหยังบะว่าคันถือเลขน้ำปูน่ะสิมาหอมแก้มปู่สองเที่ยว่าซั่น
เออ ทาง โอ้ทางภาคกลางนี่ยังสิบ่ฮู้ว่าบาคือหยังเนาะมาแก้บนนะครับ
บนไว้
มาแก้บนมาแก้บนมาแก้บน
พี่ครับ มาแก้บนด้วยการหอมแก้มนะครับเนาะ
ในนิมิตฝันนะครับ
เ
ใน
ผม
ป็นในนิมิตฝันนะครับไม่ใช่เรื่องจริงครับผม
นิมิตฝัน
ก็เป็น
วิจารณญาณในการรับชม
ขันน้ำมนต์นะครับผมเอาดู ครับเป็นตัวไหนนะฮะ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผม เลขของปู่บุญมีนะครับผม306 309